วันนี้ผมจะเล่าเรื่องเทศกาลดนตรี สองห้าหกแปด
พ่อฉายต้องสะสางงานต่อ
เทศกาลดนตรี สองห้าหกเจ็ดถึงสองห้าหกแปด
จึงวานให้ฉันมาดูแลแม่ดอกแก้วแทน
ไม่รบกวนคุณหลวงดีกว่าเจ้าค่ะ
ก็จะมีวง
พวกดิฉันกลับกันเองได้
ดนตรีให้ชมกัน นักร้องก็จะมีนักร้องตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน
ไม่รบกวนดอก ฉันว่างแล้วก็เต็มใจ รู้ว่าแม่ดอกแก้วหนักใจไว้
ส่วนทุกๆบ้านก็ไปชมกันได้ชมงานนี้ชมฟรี
ฉันไม่อยากให้ฉันตามไปต่อ
ดิฉันจะตรงกลับบ้านเลยเพราะเป็นห่วงคุณแม่
มีเครื่องดื่มฟรีอาหารฟรี แล้วก็การละเล่นดนตรี
คุณหลวงไปส่งถึงท่าเรือสามเพก็พอเจ้าค่ะ
ตั้งแต่ดนตรีไทย
เห็นอีฉันสู้ตัวแล้ว
จนถึงดนตรีสากล
คุณหลวงจะสบายใจขึ้น
วันนี้เราจะแยกเครื่องดนตรีไทยก่อน เครื่องดนตรีไทยก็เป็นเครื่องสายผสม ออร์แกนก็มีฉิ่งกับพวง โทนลำนาชาตรี แล้วก็ จะเข้ ออร์แกน เปียโน ไวโอลิน ส่วนเครื่องสายผสมเปียโนก็มีโทนลำนา
คุณหลวงมาทำอะไรที่นี่เจ้าคะ
ฉิ่ง กับพลวง
ฉันเห็นสบายหล่อนขาด เลยเอาผืนใหม่มาให้
จะเข้ ขิม
โอ้ยขาดแค่นี้เองไม่เป็นไรเจ้าค่ะ
เปียโนไวโอลิน
หล่อนเอาไปเถอะ
ส่วน
ฉันให้คน
ส่วนปี่พาทย์มอญก็จะเป็นเครื่องตะโพนมอญ
เอ๊ะไม่เอ๊ะ
ระนาดมอญ ของวง
ก็ได้เจ้าค่ะ แต่เดี๋ยวฉันจ่ายค่าสบายให้นะเจ้าค่ะ
เปิงมอญ
วันนี้ฉันรวย
เหล่านี้เป็นต้นถ้าอยากจะชมก็ไปชมได้
ฉันได้จ่ายค่าปรับ
หลวงรวยบ่จ้า
ตามที่กำหนดไว้
แม่คุณ ไปเถอะ
และก็ทุกๆบ้านก็อย่าลืมนะครับ
ครั้งก่อนฉันจะซื้อเกือกให้
ติดตามผม ช่องนี้ต่อไป
ครั้งนี้หล่อนยังจะไม่เอาอีกเหรอ
และก็อีกหนึ่งขอบอกไว้ว่าเราก็จะมาเล่นเกมส่งท้ายด้วยกัน ก็คือเราด้วยร้องเพลง
ไม่ได้เจ้าค่ะ
เราร้องเพลงกันสุดท้ายได้เลยนะครับ บ้านเมืองเราทำทำทำดูหมู่เรา
งั้น
ทั่วแดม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 ไปเลยอันนี้ก็คือเพลงบ้านเกิดเมืองนอนของวงดนตรีสากลสุนทราภรณ์นี้เองครับ
ฉันไปก่อน คุณแม่จะรอคิดบัญชีฉันอยู่ ไปก่อนนะเจ้าค่ะ
อีกอย่างหนึ่งเพลงชาติไทยเพลงชาติประเทศไทยรวมเนื้อชาติไทย
ถ้ามีกระไรรุนแรง ไปหาฉันได้ ฉันยินดีช่วย
เป็นประชาและนี่ก็เป็นเพลง
คุณแม่ไม่ทำอะไรรุนแรงกับฉันหรอกเจ้าค่ะ
ปลุกใจ
ยังไงฉันก็มีคนเรียกเงิน
ข้า วรพุทธเจ้า
ไปก่อนนะเจ้าค่ะ
มโนรศิลการนี่เป็นเพลงสรรเสริญบารมี เอาไปเลย เอาไป ใจเราเอาไปได้เลย เอาไปเลย เอาไป คงใจเอาใจได้เลย คงใจเราเอาไปเลย ไม่อยู่กับเธอให้ใคร เธอคนเดียว เธอคนเดียวอย่างนั้นจริงไม่มี เป็นเพราะรู้ว่าเธอจริงใจไม่เคยอาจไปอย่างนี้ เอาไปเลย ดูใจเราไปเลย ให้เป็น